ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระเหรียญเนื้อเงินมาให้ชมกันองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพุทธรังษี วัดพระยืนนะครับ ที่อุตรดิตถ์มาให้ชมกัน คือเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงิน คือต้องบอกก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบเนี่ยลองไปค้นหาข้อมูลดูครับ หลวงพ่อพุทธรังษีเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเก้าของพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่อุตรดิตถ์เลยครับ คือประวัติเนี่ยเท่าที่ดูเท่าที่หาอ่านเนี่ยครับ บอกว่าสร้างในสมัยสุโขทัย ในสมัยพระเจ้าลิไทย ที่ท่านเป็นกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยครับ สร้างไว้แล้วในสมัยอยุธยาเนี่ยครับ มีการหุ้มปูนปิดพระองค์องค์หลวงพ่อไว้ เพราะว่าองค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นเนื้อสำริด พอในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยครับ ปูนที่โบกปิดหุ้มท่านไว้เนี่ยก็มีการแตก การหลุดล่อนออกมา ผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมในวัดเนี่ยครับ เห็นแสงออกมาจากองค์พระที่เป็นเนื้อปูนเนี่ยครับ ก็เลยมีการกระเทาะเอาปูนอันนั้นออกมา ก็พบว่าหลวงพ่อพุทธรังษีเนี่ยเป็นพระเนื้อสำริด คือเฉพาะตรงจุดนี้นะก็น่าสนใจครับสำหรับเรื่องราวสำหรับประวัติความเป็นมา เพียงแต่ว่าสำหรับเหรียญสามเหลี่ยม หลวงพ่อพุทธรังษีเหรียญนี้ครับ เช่ามาตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นเนื้อเงินเลยครับ คิดว่าก็คงจะเป็นเหรียญทองแดง เพียงแต่ว่าพุทธศิลป์เนี่ยงดงามอ่อนช้อยตามลักษณะของเชิงช่างสุโขทัย คือเราเห็นเบื้องต้นก็สวยงามอะครับ ชอบแบบนี้ แต่พอนำพระไปสแกนเนื้อเนี่ยครับ พบเป็นเหรียญเงินจริงๆเนี่ย โอ้โห ดีใจมากๆเลยครับ สำหรับประวัติการสร้างเหรียญนี้ก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่าสร้างในปีไหน คือเบื้องต้นเนี่ยอาจจะก่อนปี สองห้าหนึ่งสอง เพียงแต่ตรงนั้นหาประวัติการสร้างไม่เห็นนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเป็นเหรียญเนื้อเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าท่านสะสมเหรียญที่เป็นเหรียญเนื้อเงินจริงๆเนี่ย โอ้โห ผมว่าก็สบายใจ ในขณะที่เหรียญแบบนี้คนที่จะมาทำย้อนยุคมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธาคนที่ชื่นชอบอะครับ การหาเหรียญการพิสูจน์เรื่องของส่วนผสมที่ชัดเจนแบบนี้มันก็สบายใจดีอะครับ สำหรับคนที่รู้ประวัติหรือคนที่อุตรดิตถ์จะมีข้อมูลว่าเหรียญสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ สร้างที่ไหนยังไงก็รบกวนฝากข้อมูลไว้เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆได้เอาไว้รู้เอาไว้ทราบกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ดูผลการสแกนเนื้อโลหะอย่างละเอียดกันครับว่าที่ผมบอกว่าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยครับผ่านการใช้ผ่านการบูชามาแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นผิวพระเป็นยังไง คืออาจจะหย่อนความงามไปนิดด้วยการที่เป็นเหรียญใช้เป็นเหรียญที่สึกหรอมาระดับหนึ่งครับ แต่ว่าน่าจะมีความเป็นธรรมชาติที่เอาไว้ให้เราได้ศึกษาเอาไว้เราไปเปรียบเทียบกับพระเหรียญอื่นๆที่ผ่านกาลเวลาได้ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับเหรียญพระพุทธรังษีหนึ่งในเก้าของพระคู่บ้านคู่เมืองที่อุตรดิตถ์เนี่ยครับ คือเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินที่ยังไม่มั่นใจเรื่องของปีที่สร้างครับ บางคนบอกปี สองพันห้าร้อย บางคนบอกปี หนึ่งสอง แต่ผมเองก็พยายามค้นพยายามหาครับ ยังไม่เจอเลย เพียงแต่เราได้เห็นผิวพระแบบนี้ พระองค์นี้เป็นพระที่ใช้อะครับ เป็นพระที่เลี่ยมเปิดหน้า แต่ก็การสึกกร่อนเนี่ยครับ ความเหี่ยวย่นที่เราได้เห็นแบบนี้สวยงามเป็นธรรมชาติดี แล้วเป็นผิวเนื้อเงิน เป็นพระเหรียญเนื้อเงินจริงๆ คือพระหล่อเนื้อเงิน ผมเองเคยทำคลิปไว้ เป็นเหรียญเจ้าสัว แต่เหรียญเนื้อเงินจริงๆเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เจอ มีเหรียญหลวงปู่บุญที่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ องค์นั้นมีเรื่องของพาราเดียมเข้ามาเกี่ยวข้อง แบบนั้นก็ชัดเจนดีครับ แต่อย่างเนี้ยครับ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อเงินที่ผ่านการใช้ คือดูขมุกขมัวครับ เบื้องต้นเนี่ยเห็นแบบนี้ ไม่คาดคิดหรอกครับว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน คือหาข้อมูลก็ มีไม่มาก แต่ การที่เราพิสูจน์แล้วเป็นพระเนื้อเงินเนี่ยครับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ไปในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าโอกาสจะเป็นพระปลอมโอกาสจะเป็นพระพาณิชย์เนี่ยมันก็คงจะต้องตัดตรงนั้นออกไปละครับ เพราะคงจะไม่มีใครทำพระที่ต้นทุนสูงๆแบบนี้ คือสำหรับพระที่สวยพระที่สมบูรณ์ไม่สึกกร่อนเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็น พุทธศิลป์ที่งดงามอ่อนช้อยมากๆ คือด้วยประวัติของหลวงพ่อพุทธรังษีเนี่ยครับก็น่าสนใจ ก็มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วแล้วการที่มาทำมาสร้างเป็นพระเหรียญแบบนี้ครับมีโอกาสเก็บมีโอกาส หาไว้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมงคล กับตัวท่านเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับเหรียญนี้ก็ค่อนข้างโชคดีล่ะครับเช่าหามาในราคาพระแถมเนี่ยแหละครับ พอมาตรวจสอบเป็นพระเนื้อเงินแบบนี้เนี่ยโอ้โหสบายใจเลยครับ ขนาดของเหรียญเนี่ยแบบนี้จับขอบ เรียมบูชาให้สุภาพสตรีให้เด็กได้ แขวนบูชาเนี่ยครับโอ้ต้องบอกว่ากำลังดีเลย เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้นี่สแกนมามีเงิน เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก ทองแดง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง โครเมียม หนึ่งจุดหกเจ็ดหก เหล็ก สี่จุดเจ็ดเจ็ดสาม มีสังกะสี ศูนย์จุดสามสองห้า นิกเกิล ศูนย์จุดสองสามสาม ดีบุก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ มีวุลแฟรมมีตะกั่วมีโมลิบดีนัม นะครับวันนี้ผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันยืนยันได้แล้วว่าเป็นพระ เหรียญเนื้อเงิน เฉพาะแค่นี้ก็สบายใจแล้วครับ ส่วนปีที่สร้างไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อย หรือจะเป็นปี หนึ่งสอง ปี หนึ่งสี่ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ก็เป็นพระที่มีอายุ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่หยิบพระองค์นี้มาทำคลิปเนี่ยครับอยากจะบอกว่า เหรียญเงินนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามา เราได้เห็นผิวพระแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีแล้วคมๆชัดๆคำถามคือท่านเก็บเหรียญยังไงครับ พระผมเองเนี่ยครับ อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยแขวนบูชาบางองค์สึกบ้างบางองค์ บางองค์ใช้จนตัวหนังสือเนี่ยเลือนกันไปหมดแล้วครับ แต่พระสวยที่คมชัด ไม่มีริ้วรอยเลยเนี่ยครับโอ้โหเป็นพระแบบไหนครับพระเก็บลืมคือไม่ได้บอกว่าพระสวยไม่มีเพียงแต่แค่อยากเตือนสติว่า พระเหรียญยุคนี้ครับจะทำตำหนิจะทำ ความคมชัดยังไงเนี่ยมันทำได้ไม่ยากเลยครับเทคโนโลยีเนี่ยมันมามันทำได้ไม่ยากแล้วการตรวจสอบรอยตำหนิเนี่ยครับวันนี้เขาใช้กล้องกำลังขยายสูงแบบนี้แหละครับจะทำยังไงก็ได้ จะมีให้ชัดกว่าหรือจะสร้างตำหนิขึ้นมาด้วยตัวเองอะไรมันไม่ยากเลยครับเพราะฉะนั้นการหาความสมเหตุสมผลเนี่ยวันนี้มันทำได้ เพราะฉะนั้นการที่เอาพระ หลวงพ่อพุทธรังษีเหรียญนี้มาเพราะอยากจะบอกเพราะอยากจะเตือนสติกับหลายๆคนนะครับว่า วันนี้การพิสูจน์มันไม่ได้ยากพระเหรียญอย่างน้อยนอกจากตำหนิจุดตายแล้วเนี่ยครับมองหาเรื่องของความเก่า มองหาเรื่องของอายุพระประกอบในการพิจารณาด้วยครับสำหรับเหรียญทองแดงเนี่ยการไปสแกนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็น ผลอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์ทองแดงนี่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพียงแต่เรื่องของความเก่าเรื่องของ ธรรมชาติที่ผิวน่าจะเป็นตัว ใช้ประกอบการพิจารณาพระเหรียญ อันนี้ก็ฝากแง่คิดฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อพุทธรังษีได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ